สวัสดีครับวันนี้มาเที่ยวสวนอัน พี่ชายครับนี่ครับผมที่หนองบัวลำภูโอ้ลมเย็นสบายครับผม บรรยากาศครับผม มันปลูกปาล์มครับสวนเพิ่นหลายครับผม บรรยากาศครับผม นี่ครับโอ้อย่างเพิ่นอันปาล์มเพิ่นงามครับขนาดเพิ่นไม่ได้ให้น้ำอะไรครับเพิ่นยาก อันเพิ่งหมากสกอตเพิ่นครับเพิ่งงานบริษัทเพิ่น บริษัทในหมู่บ้านครับบริษัท อันหมากสกอตประเทศจีนครับผม นี่ครับ นี่ นะ เพิ่นนี่เพิ่นไม่ได้อยู่นี่ ไปพี่ครับ โอ้ยหมักม่วง หมักม่วงก็ออกดอก นะน้องแก้มนะ หมักม่วงก็ออกดอกเนาะ นี่ครับย่างเลาะมาครับผม อกอ้อมทั้งที่กัน นะครับ เอาไก่อายไปใส่หมดก็บ่เห็นนะไก่ โอ้มากัดหมดเลย โอ้ลมลื่นครับผมสวนป่าเพิ่น เขามาลมลื่นครับ
ไปทั้งคนแล้วเลี้ยวขวาค่อยเลี้ยวขวามา
ส้มสวนยางเพิ่นครับผม จังหวัดหนองบัวลำภูครับ ส้มสวนอันปาล์มที่ใต้ มือแรงสิไปส้มสวนอัน สวนยางพาราพอครับผมพอผมปลูกหลายปีแล้ว สิร่วม30 ปีแล้วครับปลูก ยางพาราอยู่คุณละครับคนละทงครับคนละสวน นี่พี่ชายเพิ่นอยู่อีกหมู่บ้านนึง เพิ่นมาได้แฟนอยู่ครับผม คนละหมู่บ้าน บรรยากาศครับ นี่ครับผม เพิ่นไม่ได้ให้น้ำมาแล้ว นี่ครับ นี่ปาล์ม สวนเพิ่นงามไหมครับผมมีเพิ่นมีสวน ปาล์มงาม ครับบรรยากาศสวนปาล์ม จังหวัดหนองบัวลำภูครับ ครับผม เพิ่นมีหลายพันธุ์นะครับนี่ สวนปาล์มเพิ่นปลูกพันธุ์นั่น ตะวันออกกลางพันธุ์หนึ่ง พันธุ์ทางภาคใต้พันธุ์หนึ่งครับผม พี่ทราบไปในยางมานำยางมาพูดเดียว นี่ครับผม นี่ครับผม ลมลื่นหลายครับ เพิ่นมีสองสวนสามสวนครับผม ครับผม บรรยากาศลมลื่นโอ้บ่ฮ้อนครับผม ประมาณนี้ครับ หนองบัวลำภู ครับผม สวัสดีครับ